ปฏิโลมปัจจยาการศูนย์สองความทุกข์ดับเป็นผลมาจากชรามรณะดับ จากที่คุณถามมาว่า ความทุกข์ดับเป็นผลมาจากชรามรณะดับใช่ไหม ผมขออธิบายดังนี้ครับ ในทางพระพุทธศาสนาคำว่า ความทุกข์ดับ หรือนิโรธ หมายถึงการดับกิเลสตัณหาอุปาทาน ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวง การดับความทุกข์นี้นำไปสู่การบรรลุพระนิพพานเป็นภาวะที่ปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง ส่วนคำว่า ชรามรณะ คือความแก่และความตายซึ่งเป็นองค์ธรรมหนึ่งในปฏิจจสมุปบาท หลักการที่อธิบายการเกิดขึ้นของทุกข์และสาเหตุของทุกข์ ดังนั้นคำตอบคือไม่เชิงโดยตรงครับชรามรณะ ความแก่และความตาย เป็นผลขององค์การเกิดขึ้นของภพชาติ การเกิด เป็นส่วนหนึ่งของสังสารวัฏที่ทำให้เกิดทุกข์ แต่การที่ชรามรณะ ดับ นั้นไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ความทุกข์ดับลงในความหมายขององค์การบรรลุนิพพานครับ ชรามรณะดับในบริบทของปฏิจจสมุปบาทหมายถึงเมื่อเหตุปัจจัยก่อนหน้านั้นคือ ชาติ การเกิด ดับไปชรามรณะก็ย่อมดับตามไปด้วยซึ่งการที่ชาติจะดับได้นั้นก็ต้องอาศัยการดับอุปาทานตัณหาภพซึ่งเป็นต้นเหตุที่ลึกซึ้งกว่านั้น กล่าวให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดอกจันชรามรณะเป็นอาการของทุกข์เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญดอกจันการที่ความทุกข์ดับอย่างแท้จริง นิโรธ นั้นไม่ได้หมายถึงการที่ความแก่และความตายไม่มีอยู่ เพราะตราบใดที่ยังมีการเกิดชรามรณะย่อมมีอยู่ แต่หมายถึงการที่จิตพ้นจากกิเลสตัณหาอุปาทานที่เป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดและประสบกับชรามรณะนั่นเอง เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุอรหัตผล กิเลสทั้งหลายดับสิ้นแล้วแม้ร่างกายจะยังคงมีอยู่และต้องประสบกับชราและมรณะตามธรรมดาของสังขาร แต่จิตของท่านก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีความทุกข์อีกต่อไปเพราะเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาและอุปาทานได้ดับไปแล้ว ดังนั้นความทุกข์ดับจึงเป็นผลมาจากการดับตัณหาอุปาทานภพชาติซึ่งเป็นเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันไปจนถึงการดับชรามรณะในที่สุด ไม่ใช่แค่การที่ชรามรณะดับเพียงอย่างเดียวครับ ชรามรณะดับคืออะไร ในพระพุทธศาสนาชรามรณะดับหมายถึงการที่ความแก่ ชรา และความตาย มรณะ สิ้นสุดลงซึ่งเป็นผลมาจากการดับลงของปัจจัยที่อยู่ก่อนหน้าในหลัก ปฏิจจสมุปบาท หลักธรรมที่อธิบายการเกิดขึ้นและดับไปของทุกอย่างเป็นลูกโซ่ ชรามรณะเป็นทุกข์ที่มนุษย์และสรรพสัตว์ต้องประสบเจอ การที่เราจะเข้าใจว่าชรามรณะดับได้อย่างไร ต้องมองย้อนกลับไปยังวงจรของปฏิจจสมุปบาทที่เริ่มต้นตั้งแต่ อวิชชา ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ไปจนถึงชรามรณะวงจรปฏิจจสมุปบาท แบบย่อเพื่อให้เข้าใจว่าชรามรณะดับได้อย่างไร ลองดูวงจรแบบย่อๆนี้ ดอกจันอวิชชา ความไม่รู้ เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ความคิดปรุงแต่ง ดอกจันสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ การรับรู้ ดอกจันวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป กายและใจ ดอกจันนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ อายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดอกจันสลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ การกระทบอารมณ์ ดอกจันผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ ดอกจันเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ความอยากความทะยานอยาก ดอกจันตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ดอกจันอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภาวะขององค์การเป็น การมีอยู่ ดอกจันภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ การเกิด ดอกจันชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะ ความแก่และความตาย พร้อมด้วยโศกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส ความเศร้าโศกร่ำไรรำพันความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจ ชรามรณะดับได้อย่างไร การที่ชรามรณะจะดับได้นั้นไม่ใช่แค่การที่ความแก่และความตายหายไปเอง แต่หมายถึงการที่วงจรของปฏิจจสมุปบาทถูกทำลายลง โดยเริ่มจากการดับอวิชชาซึ่งเป็นรากเหง้าของวงจรทั้งหมด เมื่ออวิชชาดับไป ด้วยการตรัสรู้อริยสัจสี่ ก็จะส่งผลให้ปัจจัยที่ต่อเนื่องกันมาดับตามไปด้วยเป็นทอดๆ ดอกจันเมื่ออวิชชาดับสังขารก็ดับดอกจันเมื่อสังขารดับวิญญาณก็ดับดอกจัน ไล่เรียงไปจนถึง ดอกจันเมื่อชาติ การเกิด ดับชรามรณะก็ดับตามไปด้วยการดับของชรามรณะในที่นี้ไม่ได้แปลว่าร่างกายจะไม่แก่ไม่ตาย แต่หมายถึงผู้ที่เข้าถึงภาวะนี้แล้วจะไม่มีการเกิดอีกต่อไป เมื่อไม่มีการเกิดใหม่แล้วก็จะไม่มีความแก่และความตายตามมาอีกในภพชาติถัดไป การดับชรามรณะกับพระนิพพานการดับชรามรณะอย่างสิ้นเชิงคือภาวะที่บรรลุถึงพระนิพพานซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา ผู้ที่ดับกิเลสและตัณหาได้หมดสิ้น จะไม่กลับมาเกิดอีกในสังสารวัฏ แม้ในชาตินี้ร่างกายจะยังคงแก่และตายไปตามสภาพ แต่จิตของท่านได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงแล้ว และเมื่อขันธ์ร่างกายและจิตใจที่ประกอบกันเป็นบุคคล แตกดับไปก็จะไม่มีการเกิดขึ้นของชรามรณะอีกต่อไปในภพชาติหน้า ดังนั้นชรามรณะดับคือการสิ้นสุดขององค์การเวียนว่ายตายเกิดอันเป็นผลมาจากความเข้าใจและกำจัดอวิชชาและตัณหาในที่สุดครับ ในบริบททางพุทธศาสนาคำว่าชรามรณะดับ โดยทั่วไปไม่ได้หมายถึงแค่ระยะเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่ หรือการที่ชีวิตหมดลงไม่มีผลต่อใจในความหมายทั่วไปครับ แต่หมายถึงการที่ ชรา ความแก่ และ มรณะ ความตาย ซึ่งเป็นทุกข์อย่างหนึ่งตามหลักอริยสัจสี่นั้น ได้ถูก ดับ หรือหมดสิ้นไปจากจิตใจอย่างสิ้นเชิงด้วยการบรรลุธรรมสูงสุดนั่นคือนิพพานความหมายของชรามรณะดับ เมื่อกล่าวถึงชรามรณะดับ ในพุทธศาสนามักจะหมายถึง ดอกจันการดับตัณหาและอุปาทาน สาเหตุที่ทำให้เกิดความแก่และความตายในสังสารวัฏคือตัณหา ความอยาก และอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกดับไปจิตก็ไม่ถูกผูกมัดกับวัฏสงสารอีกต่อไปดอกจันการหลุดพ้นจากทุกข์ ชราและมรณะเป็นส่วนหนึ่งของทุกข์ในสังสารวัฏ เมื่อสามารถดับกิเลสทั้งปวงได้ จิตก็หลุดพ้นจากวงจรแห่งการเกิด แก่เจ็บตายและไม่ทุกข์ร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหรือชีวิตอีกต่อไปดอกจันนิพพาน การดับชรามรณะจึงเป็นผลขององค์การบรรลุนิพพาน ซึ่งเป็นภาวะที่ปราศจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวง ไม่ว่าร่างกายจะยังดำรงอยู่หรือไม่ก็ตาม จิตก็จะไม่ยึดติดหรือหวั่นไหวกับความแก่และความตายอีกเลย ไม่ได้หมายถึง ชีวิตที่เหลืออยู่หมดลงไม่มีผลต่อใจ โดยตรงถ้าจะแปลว่า ระยะเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่หรือหมดลงไม่มีผลต่อใจ ก็จะมีความหมายที่ใกล้เคียงแต่ยังไม่ตรงบริบททางธรรมะนักครับ เพราะการที่ชีวิตหมดลงในความหมายทั่วไปนั้น ไม่ได้แปลว่าชรามรณะได้ดับไปจากใจเสมอไป ผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรมก็ยังคงมีความทุกข์จากความแก่และความตาย แม้เมื่อชีวิตดับลงไปแล้วก็จะไปเกิดใหม่และเผชิญกับชราและมรณะอีก ดังนั้น ชรามรณะดับ จึงเป็นความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือการดับวงจรแห่งทุกข์อันเนื่องมาจากความแก่และความตายในจิตใจอย่างถาวรด้วยการบรรลุธรรมครับ หวังว่าคำอธิบายนี้จะช่วยให้เข้าใจความหมายของคำว่า ชรามรณะดับ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ การปล่อยวางในชรามรณะ กับชรามรณะดับ เป็นแนวคิดที่สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งแต่ก็มีความแตกต่างกันในระดับขององค์การบรรลุธรรม ครับหนึ่ง การปล่อยวางในชรามรณะ practice process การปล่อยวางในชรามรณะ หมายถึงการที่จิตฝึกฝนที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นกับความแก่และความตายที่เกิดขึ้นกับร่างกายและชีวิต เป็นกระบวนการที่บุคคลนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ยังคงเผชิญหน้ากับความแก่และอาจจะมีความเจ็บป่วยใกล้ความตาย แต่จิตใจไม่ทุกข์ร้อนไม่หวั่นไหวไม่กระวนกระวายหรือยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นดอกจันเน้นที่ ทัศนคติและการปฏิบัติของจิตใจต่อความจริงของชราและมรณะดอกจันเป็นไปได้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทุกระดับตั้งแต่ปุถุชนที่เริ่มฝึกฝนไปจนถึงพระอริยบุคคลดอกจันเป้าหมาย เพื่อลดความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในชราและมรณะทำให้จิตสงบและเป็นอิสระมากขึ้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัวอย่าง คนที่ป่วยหนักแต่ทำใจยอมรับความจริง ไม่คร่ำครวญถึงความเจ็บปวดหรือความตายที่กำลังจะมาถึง แต่ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการเจริญสติ ทำความดีหรืออยู่กับปัจจุบันอย่างสงบนี่คือการปล่อยวางในชรามรณะ สอง ชรามรณะดับ Resolve Ultimate Goal ชรามรณะดับ หมายถึงการที่กิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดชราและมรณะ ในความหมายของทุกข์ในสังสารวัฏได้ถูกกำจัดสิ้นไปจากจิตใจอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นผลขององค์การบรรลุนิพพานดอกจันเน้นที่ ผลลัพธ์สุดท้ายขององค์การดับกิเลสและทุกข์ทั้งปวง นิพพาน ดอกจันเป็นไปได้สำหรับ พระอรหันต์เท่านั้นผู้ที่ดับอวิชชาตัณหาอุปาทานซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดชาติและเมื่อไม่มีชาติ การเกิดใหม่ในภพภูมิ ก็ย่อมไม่มีชราและมรณะตามมาอีกดอกจันเป้าหมาย การหลุดพ้นจากวัฏสงสารไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปจิตหลุดพ้นจากสภาพที่ถูกชราและมรณะครอบงำอย่างสมบูรณ์ ตัวอย่าง พระอรหันต์ที่ดับขันธ์ปรินิพพานท่านได้เข้าถึงภาวะที่ชรามรณะดับ โดยสมบูรณ์ไม่มีการเกิดใหม่และไม่มีทุกข์จากการแก่และการตายอีกต่อไป หรือแม้แต่พระอรหันต์ที่ยังทรงชีวิตอยู่ สอุปาทิเสสนิพพาน แม้ร่างกายจะแก่และเจ็บป่วยแต่จิตของท่านได้ดับกิเลสและพ้นจากความยึดมั่นในชรามรณะโดยสิ้นเชิงแล้ว จึงไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นสรุปความแตกต่างคุณสมบัติการปล่อยวางในชรามรณะชรามรณะดับลักษณะกระบวนการ การปฏิบัติของจิตใจผลลัพธ์ การบรรลุธรรมสูงสุดระดับทำได้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ยังคงเผชิญชรามรณะดับกิเลสที่เป็นเหตุให้เกิดชรามรณะในสังสารวัฏอย่างสิ้นเชิง สถานะจิตไม่ยึดติด ไม่ทุกข์กับชรามรณะที่กำลังดำเนินไป จิตหลุดพ้นจากวงจรชรามรณะโดยสิ้นเชิง ไม่มีการเกิดใหม่ผู้ที่ทำได้ผู้ปฏิบัติธรรมทุกระดับพระอรหันต์ผู้บรรลุนิพพาน เท่านั้นพูดง่ายๆ คือการปล่อยวางในชรามรณะเป็นหนทางหรือการฝึกฝนจิตเพื่อก้าวไปสู่จุดที่ ชรามรณะดับ อย่างสมบูรณ์ในที่สุดผู้ที่ปล่อยวางได้ดีก็จะทุกข์น้อยลง แต่ผู้ที่ชรามรณะดับ แล้วคือผู้ที่พ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงแล้วนั่นเองครับ